ทำไมคุณถึงเลิกเข้าร้านเกมครับ
ก็ผมมีคอมที่บ้านอยู่แล้วอ่ะ ผมจะเสียตังค์เข้าร้านเกมทำไมอ่ะ เพียงแค่ผมเปิดแอป Xbox บน Windows ผมก็พบกับคลังเกมมากมาย เรียกได้ว่าละลานตามาก นี่แหละ สวรรค์ของเราเกมเมอร์ เรียกได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มสำหรับเกมเมอร์ทุกคนในการปลดล็อกประสบการณ์ใหม่
เอาละครับ วันนี้เดี๋ยวเรามีสัมภาษณ์อดีตเด็กร้านเกมแรงหนึ่งชลบุรี ทำไมคุณถึงเลิกเข้าร้านเกมครับ
ก็ผมมีคอมที่บ้านอยู่แล้วอ่ะ แล้วผมก็มี PC Game Pass ด้วยอ่ะ แค่เดือนละ 99 บาท ผมจะเสียตังค์เข้าร้านเกมทำไมอ่ะ
นี่คุณขายของหรือเปล่าครับเนี่ย
ผมไม่ได้ขาย ผมแค่จะบอกว่า PC Game Pass เนี่ย เต็มไปด้วยเกมคุณภาพสูงมากมาย เหมาะสำหรับสายเกมเมอร์อย่างเรา และที่สำคัญเนี่ยเขาคัดสรรมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ๆ เกมดังๆเกมยอดนิยมของฝั่ง Bethesda อย่างเช่น Starfall Redfall Fallout และเกมใหม่จาก Xbox Game Studio ที่เพิ่งวางจำหน่ายอย่าง Palworld เขาก็มีนะ พร้อมยังมอบสิทธิประโยชน์มากมายให้กับผู้เล่น EA ได้รับสิทธิประโยชน์จาก EA Play สามารถเข้าถึงคอลเลคชันชั้นนำและรางวัลในเกมสุดพิเศษของ EA สามารถทดลองเล่นเกมใหม่ล่วงหน้าได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม และเมื่อเชื่อมต่อ PC Game Pass เข้ากันกับบัญชี Riot รับสิทธิพิเศษมากมาย เช่นรับแชมเปี้ยนหรือ agent ใหม่ทุกตัวทันทีที่ปล่อยออกมา Speed Boost XP 20%และอื่นๆอีกมากมาย
นี่คุณขายของหรือเปล่า
ผมจะขายได้ยังไง ในเมื่อ PC Game Pass เนี่ยทำให้ผมเล่นเกมได้หลากหลายในราคาเพียงเดือนละ 99 บาท เพียงแค่ผมเปิดแอป Xbox บน Windows ผมก็พบกับคลังเกมมากมาย เรียกได้ว่าละลานตามาก นี่แหละ สวรรค์ของเราเกมเมอร์
เฮ้ย เอาดี
และที่สำคัญนะ เขาอัปเดตเกมใหม่ๆตลอดเวลา เรียกได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มสำหรับเกมเมอร์ทุกคนในการปลดล็อกประสบการณ์ใหม่ คุณสามารถเล่นเกมได้มากมายผ่านแพลตฟอร์มนี้ได้เลย แต่ถ้าคุณถูกใจเกมไหนอ่ะคุณก็แค่ไปซื้อ
เออว่ะ แต่
แต่ถ้าคุณไม่เชื่อ
คือ
ไม่ดี มึงต้องตัดไปภาพตอนที่กูกำลังเล่นเกมแล้ว
โอเคครับพี่โอเคครับคัด
สุดยอดแพลตฟอร์มเล่นเกม ที่มีเกมคุณภาพให้คุณเล่นได้มากมายในราคาเดียว พร้อมยังมอบสิทธิประโยชน์มากมายให้ผู้เล่น EA ที่ได้รับสิทธิประโยชน์ของ EA Play สามารถเข้าถึงคอลเลคชันชั้นนำและรางวัลในเกมสุดพิเศษของ EA สามารถทดลองเล่นเกมใหม่ล่วงหน้าได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม และเมื่อเชื่อมต่อ PC Game Pass เข้ากันกับบัญชี Riot รับสิทธิพิเศษมากมายเช่น รับแชมเปี้ยนหรือ agent ใหม่ทุกตัวทันทีที่ปล่อยออกมา Boost XP 20%และอื่นๆอีกมากมาย โห เกมเยอะมากเลยเนี่ย ผมไม่อยากเชื่อนะว่าจ่ายราคาเดียวต่อเดือนแบบสามารถเล่นเกมได้มากขนาดนี้นะ แล้วเป็นเกมแบบคุณภาพทั้งนั้นอ่ะดังๆดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ มีหลายเกมเลยนะที่ผมอยากเล่นอ่ะ เอาจริงๆอ่ะ แบบได้มาลองเล่นในนี้ก่อนอ่ะ เผื่อแบบเกมไหนแม่งไม่ work สำหรับเราเราก็เปลี่ยนได้อ่ะ เราก็เปลี่ยนใจได้อ่ะแบบไม่ได้เสียเงินในราคาที่แบบว่ามันแพงอ่ะ บางทีเราซื้อมาเล่นแล้วแบบไม่ถูกใจเราไม่ใช่แบบสไตล์เราอย่างเงี้ย เราก็เปลี่ยนได้เลยในนี้แบบมีหลายเกมให้เลือกมากอ่ะ ดีๆ ดังๆ ทั้งนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดเลย ชัดเลยคุณขายของ
ผมไม่ได้ขาย ผมแค่เอาประสบการณ์กับความประทับใจในการใช้ PC Game Pass เนี่ยมาแชร์
นั่น ถ้ามันดีจริงไหนคุณลองบอกเหตุผลที่แนะนำบริการนี้ให้กับเกมเมอร์ทุกคนหน่อยสิ
PC Game Pass คือแพลตฟอร์มที่คุณสามารถเล่นเกมคุณภาพสูงๆ มันๆ ดังๆ ดีๆ ได้ในราคาเพียงเดือนละ 99 บาท หรือ นี่อาจจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณได้เปิดประสบการณ์ในการเล่นเกมที่หลากหลาย และอาจทำให้คุณเจอเกมที่คุณกำลังตามหาก็เป็นได้
สรุปคุณแอบขายของใช่ไหม
ผมไม่ได้ขาย แต่ผมกำลังเล่น Palworld อยู่ แล้วผมกำลังรอเกม Xenosaga Hellblade 2 ด้วย
นี่แสดงว่าคุณอมไว้คนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
หืม
สุดท้ายแล้วไหนคุณลองแนะนำตัวหน่อยสิ
สวัสดีครับ ผมชื่อ HoN_BoYa ครับ แล้วผมใช้ PC Game Pass